ครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ
บ้านพับขอนแก่นนะครับ
บ้านพับขอนแก่น
ครับ
ท่าพระ
บ้านพับบ้านพับ
บ้านพลับ
บ้านพับ ถ้าสมมุติเขาไปเขาไปทางไหนครับ
ถ้าเฮาไปก็เขาออกโกสุมแม่นบ่ครับ
ครับผม
ออกโกสุมมันสิมีทางลัดบ้านตุนเดี๋ยวผมถ้าผมไปไปเร็วกว่าผมไปจอดอยู่อันมองบ้านสะพังแม่น้องสะพังแม่
บ้านน้องสะพังบ่
ที่ออกไปโกสุมไหมครับ
ทางบ้านแพงบ้านหยังนั่นบ่ครับ
แม่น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 
ครับแมนแมนครับ
อ๋อครับ งานหนองบ่
เนอะ
ไปงานหนองบ่เฮ็ดงานหนองบ่
บ่เฮ็ดงานไอ้นั่นเฮ็ดก่อสร้างไง
งาน ก่อสร้างนี่แหละแต่เพิ่นให้เพิ่นจ้างให้เอารถไปนำนะครับ
อ๋อครับครับ อ๋อ เขาเขาเลี้ยวเขาไปบ้านแพงเล่นบ่
ครับ
เลี้ยวขวาเขาไปบ้านแพงบ้านโพนงามไปหันไปพุ่นเล่นบ่
ครับ
ครับ
ไปบ้านพลงามไปก็ฮอดไอ้บ้านน้องสะพังเดี๋ยวผมจอดรถหาอยู่
อ๋อครับ ครับผมครับ
พี่อ้วนครับคือไงเนี่ย
ผมขับบ่ได้เด้
เอา
มีคนขับบ่ครับ
นี่
เอาคนขับมาขับ ผมบ่ถนัดดิ ผมถนัดตักแตะดินดิ ครับมาถึงแล้ว
เปลี่ยนใหม่หมดดิ
เปลี่ยนใหม่เลยครับ คู่หน้าคู่หลังเป็นยางเปอร์เซ็นต์ครับอ๋อเป็น
ใส่สติ๊กเกอร์ให้
โคมัสุโอ้ยก็ยังค่อยไปเอาอยู่พุ่นก็ได้ ขากลับก็สิว่าใหญ่กันกลับอีกอยู่บ่โคมัสุพีซี
ครับครับคือเก่าละ
ร้อยรุ่นห้าครับโคมัสุร้อยรุ่นห้าครับ โอ้ สภาพสวยได้คันนี้ รถซื้อมาจากปีแล้วครับ
ฮะ
รถซื้อมาจากปีแล้ว
มาสองปี
สองปีซื้อเข้านอกบ่
บ่ซื้อต่อเถ้าแก่
งามเดี๋ยววะ
งามแท็กแท็กใหญ่บ่
แท็กใหญ่พร้อม ตัวเดินใหญ่พร้อมมันบ่นี่
แม่นครับ
อ่างามกับสีเดิมๆซ้ำมันบ่นี่
ครับเดิมๆครับ
อ้า
เดิมเดิมๆหมด
รถไม่ค่อยเยิ้มด้วยซ้ำคันนี้
ครับยังไม่ล้างเลยครับเพิ่งทำงานเสร็จมาเมื่อกี้
จะปลายทอยมันคือเท่เลยวะ <laughs> ท่อเดิม
ท่อเดิมครับ
เอามันเป็นสันบ่ครับ
แม่น
เอารถเอาหยังไปนำบ่นี่ครับ
เอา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 มอไซค์ไปคันหนึ่ง
อ๋อ
ขึ้นได้อยู่เนาะมอไซค์
บ่เอามอไซค์ขึ้นก่อนซั่นครับหรือว่ามัดเส้นอะไรบ่เคยย้ายไปเที่ย
แล้วไปเอาไป
โอ้เสียงเครื่องไหมนิ่มแท้วะ
กำลังซ่อมปั๊มมาว่าหัน
ซ่อมปั๊มหยังปั๊มโซล่าบ่
แม่นนิ่มบ่
นิ่มนิ่มเสียงเครื่องไหมนิ่มครับรถบ่โหลดบ่หยังบ่ไหม
ไวครับ ฮะ
เฮ้ยรถก็บ่โหลดบ่หยังพร้อมไหม
ย้อนมันโหลดแล้วจึงซ่อมแล้วก็ไปเฮ็ดงาน
โอ้ซ่อมปั๊มมันค่อยบ่โหลดบ่
ตอนแรกมันโหลดบ่อันนี้เร่งเครื่องเครื่องนึงเลยเสียงมันจะเบาๆจังหน่อย
เลี้ยงเลี้ยงไปปลดเบรกให้เพิ่นได้เลี้ยงเราล็อกเบรกมือไว้ครับไป อะไรโอ้สภาพสวยครับคันนี้ผมบอกไว้เลย ซื้อมาเท่าไหร่ครับไม่คันนี้
สี่แสนกว่า
สี่แสนกว่าเปิดได้รถงามกันเดี๋ยววะ ช่วงล่างก็ยังดีๆอยู่ด้วยนี่
ดีดีครับ นึกว่าพี่ท็อปจะมีรีวิวเอง
แล้วอันจอด อยู่อันชุมพลครับเราลงอยู่ชุมพล
โอ้ มัน
แม่นครับอยู่อันอูเสียไก่
ลงมาบ้าน
ลูกค้ามาเมืองรถมาหั่น
เทเลอร์ ไปจอดดูรีวิวเทเลอร์ คุณปู
คุณปูคุณปู
ครับ
คือบอกเช่นเลยอย่าของไปรถครับ
โอ้มันยากเลยพอระบอมันไม่ได้ต่อ แลน
อ๊าดเสียงเครื่องไหม
โอ้บาน นิ่ม
นิ่มนิ่มนิ่มยอมรับเลยว่านิ่มแห้ง แล้วถ้าเป็นสไตล์โคมาสูรุ่นนี้นะ ฝาข้างต้องไม่เหลือแล้ว แล้วก็แล้วก็น้ำมันต้องหยดออกไอ้นี่แล้ว เป็นยัง แล้วก็เลยสวิงกลับขึ้น
นี่ยังไม่เช็ดน้ำมันนะครับเพราะเพิ่งซ่อม
อ๋อ ล็อกเบรกไหม ล็อกรถ บัดห้ามันขึ้นแล้วคุณดิกำแพงคุณดิ แบ่งมือมันสุดแบบ
เดินล่าง เฮ้ยจึงนี่ก็นอนล่างสิ
เป็นไง
อาแล้วกระดกผิดก่อน
กระดกอยู่ไอ้สวิ่งมาเลยเดี๋ยวมันสิกระดกขึ้นเอง มันต้องยางกันไปสูงอีหลีมันง่อยยากมันบ่ค่อยกระดก
เออมันทำ ฮะ
เรา
ต้องการเตรียม
เรา เราเราติดได้ด้วยมันมันลบ
อ่าแล้วต้องลากแท็ก แต่รถมันลุก
มันกระดกยากอยู่ว่ามันสิบสองล้อมันหนัก
ผมเคยขึ้นครับ
ครับ
ขึ้นขึ้นรถเจ้าของได้สองสามมือไปเฮ็ดงานอยู่บ้านสังครับ
อ๋อ เดินขึ้นเลยไอ้
ไอ้อันนี้
ต้องหันมาคำเลยหันคำ
ต้องทำ
หันคำดันขึ้นเลยไอ้
มาลูกนั่งปลือไปแล้ว
เอ้ยตรงนั้นมันงวด รถรถนู้นนะเป็นงวดมันเฮ้ย
มันก็จะเฉียวๆหน่อยถ้าเราขึ้นสิบสองล้อเขาว่ามันกดไม่ค่อยลอย ของของไอ้เจ้ามันก็ไอ้นี่เนาะ ของไอ้เจ้ามันก็หัวยาวเนาะ คำมันก็ลอยเลยแหละ
ดูรถอาทางบ้านรถนู่นนะไปโยรถเองไปเดินเลยนะ
เดี๋ยวมันเลิกสตาร์เดี๋ยวมันเลิก
รถเองนะไปโยบ้านเรือนะโจเรื่องรถเองเลย ใช่
วิ่งเอาเบี่ยงลึก
รถบ้านรถนะไปโยรถเองโจรถโยรถเองเดินเลย
ไม่ขึ้นไม่ขึ้นครับถ้าเราค้ำมันก็ไม่ขึ้นเลย
ตามมันเลิก รถนั่นยังมันเลิกมันลึกเลย
นี่รถไม่โก้เบี่ยงเลย ต้องเชื่อแต่ว่าแรก
เลิกก็ไปจ้ะ
นี่เชื่อแต่คอยโจมแรกนะ
เออคอยโจรมาสิ คอยคอยตบยิงไง
อ้วนไว้ยังไงเนี่ย ไอ้กิโล ฮะไอ้กิโลมันไป
ถอยอีกได้ถอยเลย เอ้า ไปอยู่ทั้งรถไปอยู่ทั้งรถ ค้ำขึ้นอีกได้ค้ำขึ้นให้มันลอยอีกแล้วครับค้ำขึ้นอีก ครับค้ำแล้วเดี๋ยวผมจะปล่อยเบรกไอ้ยังค่อยยางเข้ามาเลย ค้ำอีกครับขึ้นอีกขึ้นอีกขึ้นอีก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  อีก พอเดินเลยครับมาเนี่ย ปล่อยเบรก อ๋อ
หน้าที่ทางนี้อ่ะ เออ หันฟังนี่
ครับอย่าเบรกเลยไปลองเบรกเลย ไปไปทางนี้หลายๆเลย บิดมานี่เยอะๆ
ได้ต้องงกกันนะ เวนักเมอร์พเจียเลยรถกีนักเมอร์พเจียเลย รถกีนักเมอร์กล้องพเจียเลย โยมแค่ เออ ไอ้ตั้งเลย
เดินไปเลยเดินไปก้อนนะค่อยคำบิดเอาก็ได้ครับ
รีบ ฮะ
ไม่ไหลไม่ไหลครับเดินไปเลยไม่ไหล
เฮ้ยนี่จะจื้อมีเจน
ตรงเลยมานี่
ตรงเลย
ตรงไปเลยพี่ ตรงไปเลยตรงไปก่อนแล้วค่อยค้ำบิดมา โอเคครับคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวเจอกันที่นู่นครับตอนลงอยู่ที่ โกสุมพิสัยครับจากสตึกไปสารคาม โอเคครับขอบคุณครับ